กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เฮามาอยู่กับพ่อค่อยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บู๊ยพี่น้องเอ้ย
มาอีกแล้ว
ครับ
พี่น้องป้องปาย เมื่อนี้ในวันที่ 15 สิงหาคม 2567 เด้อ EP ที่ 81
EP ที่ 81 เนาะครับ
ก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณ CFFC พญไก่
ครับ
แม่ท้องคลิปที่แล้วเนาะแม่ท้องคลิปที่แล้วสาวท้องแรกไปหายพ่อบุญศรีเด้อ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมจัดส่งเรียบร้อย
ครับผม
ตัวที่สอง ตัวที่สองเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
ลูกแก้วฟ้าควายเผือกไปหาหนุ่มกุ้งเด้อ
ครับ
อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
ครับผม
มองเพิ่นไปประกวดนั่นล่ะ มองจังหวัดเดียวกันล่ะ แต่ว่าคนละอำเภออยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
เพิ่นมาเดี๋ยวโหเพิ่นมักคักหลายจัดส่งเรียบร้อยเบิดทั้งสองตัว
ครับผม
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ
ให้คำคุณคุณสุผู้สุคน
ครับผม
เอามื้อนี้มีนำเสนออยู่สามรายการได้พี่น้องเด้อ
ครับผม มื้อนี้มีอยู่สามตัวสามรายการเนาะครับเนาะ ครับผมนี่เอาเบิ่งกันแม่ที่หนึ่งเลยครับผม
เว้ย เอาตัวแรกแหกหมานก่อน
ครับ
โอ้ย แม่เผือกตัวนี้เด้อ ความสูงเพิ่น 141 บวกลบ
141 บวกลบนะครับ
สถานะเพิ่นผสมโก้เมืองเพชรได้ 33 มื้อ
สถานะของแม่เพิ่นตอนนี้ก็คือ ผสมกับพ่อโก้เมืองเพชร
ได้ 33 มื้อกับมื้อนี้
ครับผม เพิ่นเป็นได้ลูกมาไปพ่อนี่
บ่
โอ้ เป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ
แข้วคู่สอง แข้วคู่ที่สองกำลังสิโผล่ กำลังสิดันขึ้น
แข้วคู่ที่สองนี่คือกำลังออกมาเนาะ ออกมาแล้วนะ
กำลังสิเพียงกัน
อายุก็สิประมาณ
3 ปี
3 ปีกว่าแน่เนาะครับเนาะ
แม่น
ป๊าด พี่น้อง เพิ่นเป็นลูกเต้าผู้ใดพ่อ
เจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นเป็นลูกแก้วฟ้าละ แต่ว่าใบเอกสารมันบ่มี
ครับผม เป็นลูกสาวของพ่อแก้วฟ้าเนาะครับเนาะ
เฮาก็เบิ่งประกอบการตัดสินใจเฮานำ
ครับผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา
สิว่าลูกบักนั่น ว่าใดลูกผู้นั่นผู้นี้ แม้นถึงว่ามีใบมีหลอด เฮาก็เบิ่งประกอบกัน
ครับ
เบิ่งต้นโตใส่กันนำเอาเนาะ
ครับผม
เอามาเบิ่งอัตลักษณ์ควายเฮา โอ้ย มางามแต่ละ
งามบ่งามไก่พี่น้องได้ตัดสินใจเอาเด้อครับเด้อ
งามเพิ่นงามโตพุ่นเนี่ย
ครับผม
ข้อยก็ว่ามันแม่นส่งคือกล้องกูเด้อ
ตัวพี่น้องเอ้ย ขวัญคู่หนึ่งเนาะ ทั้งหน้าเนาะพ่อเนาะ
เอ้ย มัน
เบิ่งหน้าเขาพี่น้อง โกงขึ้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้
อ่างก็ดูพ่อสายตาแต้มบ่
บ่ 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 ตา
บ่มีตาแต้มมันเนาะพ่อ
เพิ่นบ่แม่นควายเผือก ควายดำ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งครับผม เอาพ่อเบิ่งก้มลงเบิ่งทรงเขาเพิ่นนี่พ่อ เนี่ยพี่น้องครับ
เนี่ย ก้มๆ มัน
พี่น้อง เขาเพิ่นนี่เปิดกว้างนะพี่น้องเด้อนี่ นี่ครับผม
เอาตกขั้น
สังเกตเลยพี่น้อง เป็นปลายเขาแก้วเด้อพี่น้อง พี่เบิ่งครับเขาแก้วเลยครับผม
เขาแก้ว เอาเบิ่งอ่องคอเพิ่น
ครับผม เบิ่งช่วงอกพี่น้อง
โอ้ย เล็บก็งาม เล็บก็งามพี่น้องเอ้ย
ครับผมนี่
งามเพิ่นงามโตอีกนี่ก็ได้
นี่อกเข้าดิ ง่ายๆเลยครับ ย่อนๆเลยนะครับเนี่ย
เอา
ขาวเลยพี่น้อง ขาวจั๊วเลย เบิ่งกีบเล็บเด้อพี่น้องนี่ ครับผม นี่เล็บนี่ก็เล็บแก้วเด้อครับ แต่ว่าเพิ่นเหยียบขี้เนาะ
งามงามงาม
เล็บแก้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าเหยียบขี้ครับผม
เล่นตม โอ้ย ได้ยาวพี่น้อง เอาเบิ่งท้ายไหม
โอ้ เอาเบิ่งช่วงท้าย
ผู้ใดอยากได้ควายเผือกคุณ
เนี่ย เอาพี่น้อง เบิ่งท้าย ท้ายงามงามพี่น้อง โอ้ย เอายืนตรงๆ ได้พ่อ เออ ยืนตรงๆ จักหน่อยครับ
มา มาหลานย่างย่าง
เอาย่างโซ่เลยก็ได้ครับ เนี่ย นี่แหละพี่น้อง เป็นแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
แม่เอาไปรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่สาวครับผม ถ้าแม่นท้องนี่ก็คือเป็นท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแม่นติดท้องมานี่ก็ท้องแรกนะครับ
เออ เป็นท้องแรก
เนี่ยครับผม
แต่ว่าอีกประมาณสัก 2 เดือนก่อนเด้อ เออ อีก 20 กว่ามื้อเฮาจะจั่งไปตรวจ
ครับผม
อันนี้ก็ซื้อโสเลี้ยงคือกันละ ข่อยก็เปิดไว้ 89 คะแนน
งามบ่งามไงพี่น้องตัดสินใจเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
89,000 บาทพี่น้องเด้อ
89 คะแนน แม่น
ครับ นี่ท้ายนี่เขาเอิ้นท้าย
ท้ายบักนาว
แต่เอาบักโม่ซะแล้วพ่อเนาะ โอ้ย นี่แหละพี่น้อง ท้ายบักโม่ตอร์ปิโดนะครับ
หางก็งาม ท้ายเก่งอีหลี
ครับผม
แล้วก็เป็นเผือก
เออ
เป็นเผือกสะอาด
ครับ สะอาดเป็นเผือกฝ้ายเด้อพี่น้องเด้อ
ถามว่ามีในบักงาเม็ดบักถั่วบ่มี
ครับผม
แต่ควายค่า 10 ล้าน 20 ล้านเขาก็มีดอก
เนี่ยพี่น้อง โอ้ แสงแดดบดแล้วพี่น้อง ครับ เที่ยวแดดเที่ยวบดอยู่เลยแหละพี่น้อง
เอาเบิ่งท้ายอีกบ่
ครับนี่ พ่อมายืนทางหน้าเพิ่นเลยครับ นี่พี่น้อง เที่ยวแดดเที่ยวบดอยู่ครับผม เอาพ่อทวนจักหน่อยนะครับ
ควายแม่นี่ความสูง 141 บวกลบเด้อ
ครับผม
สถานะเพิ่นได้ผสมกันกับโก้เมืองเพชรใกล้แล้ว ใกล้สิได้ตรวจท้องแล้ว 33 มื้อ
ครับผม
บัดนี้เขาเจ้าก็ว่าเพิ่นเป็นลูกแก้วฟ้านั่นล่ะ ลูกเจ้าของเก่าเฮาก็เบิ่งเอา
ครับผม
เอา พิจารณาเอา เปิด 89 คะแนนเด้อ
ครับ เที่ยวแดดเที่ยวบดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอา อันนี้เฮาก็ถ่ายแบบ
เอาเบิ่งท้ายอีกแน่ ข่อยคืออ่อนซ้อนตาท้ายเพิ่นแต่โอ้ย
ปรับแสงปรับสี
ได้ยาวได้ขาว
ครับ นี่เบิ่งครับผม
ได้สมูท
สมูทมากเลยพี่น้อง เบิ่งท้ายหางครับผม ใหญ่ๆ เลยครับ
อ๋อ งางงาง
นี่ ก็คือว่าอนาคตนี่จังได๋ก็ 145 มีแน่นอนพี่น้อง
แม่น
จังได๋ก็บ่หลุดครับผม 145 มีแน่นอนครับ
งามงามพี่น้อง ควายตัวนี้ เอา
เน้นชมตัวจริงนะพี่น้องเด้อ เน้นชมตัวจริง
ก็แล้วแต่หมู่เจ้าก็ว่า
สะดวกก็เข้ามาเบิ่งตัวจริงได้
แม่น ก็งามเพิ่นงามโต
ครับผม
งาม ให้หมู่เจ้าพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
ครับผม เอาพ่อจะไทยหน่อยครับ
เดี๋ยวเอาล่ะไปจักหน่อย
งามเพิ่นงามโต ผู้ใดสนใจก็
เอา
นั่นก็เข้ามาเบิ่งตัวจริงได้พี่น้อง
ครับ เปิด 89 เด้อ ต่อรองกันได้ธรรมดา
เอา ครับผม ตัวต่อไปครับ
ครับ
เอาครับผม มาพบกับตัวที่สองนะครับ
ครับ
ครับพ่อ ตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นไงครับผม
โอ้ย อย่าว่าพ่อใหญ่ไก่สูงขึ้นเด้อ
<laughs>
บ่แม่นสูงส่ำเก่า
ครับ
บัดนี้สิเปิดควายแคระพี่น้องเบิ่ง
ครับผม เป็นสายย่อเด้อพี่น้องเด้อ
สายย่อ ความสูงเพิ่น 118 เด้อ
ครับผม
18 บวกลบ
118 เซน
แม่น
ก็บวกลบไว้เนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวนี้ติ เพิ่นท้องกับข้าวเหนียว
โอ้ สถานะเพิ่นของแม่เพิ่นตอนนี้คือเพิ่นเป็นแม่ท้องนะพี่น้อง
ท้องกับข้าวเหนียวล้านเปอร์เซ็นต์
ท้องกับพ่อข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ
ใบหลอดมี
เอกสารเฮามีพี่น้อง
แม่น ข้าวเหนียว 100 ล้านเปอร์เซ็นต์พุ้นละ
ครับผม เอาพ่อจัดขาหลังเพิ่นจักหน่อยนะครับ
ลูกตัวที่สองคาท้อง
เป็นลูกที่สองอยู่ในท้องนะพี่น้องเด้อ
เออ
กับพ่อข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ
โอ้
พี่น้อง สายย่อสายอ่างนะครับ อ่างแฮงพี่น้อง
ให้ไปเล็มหญ้าได้พี่น้องนี่ ท้องได้ 3 สิเข้า 4 เดือนแล้วนี่
สิเข้า 4 เดือนแล้วพี่น้องเด้อสถานะเพิ่นคือเพิ่นท้องกับพ่อข้าวเหนียว
แม่น ลูกตัวแรกกันเพิ่นเป็นตัวผู้นี่พี่น้อง
ครับผม ลูกตัวก่อนเนี่ยเป็นตัวผู้พี่น้อง
แม่น ตัวผู้
เป็นควายแคระคือกันเนาะพ่อเนาะ
ออกมาเฮ็ดตอออยู่ มันขายกันหลายบาทเด้ ได้ยินข่าว
ครับผม
ข่อยเลยไปซื้อมา ข่อยก็มัก ข่อยก็ว่าสิได้ไปหาเล็มหญ้าเล็มหยัง คือสิบ่เปียงดอกวะ
โอ้ กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง นี่บ่เปียงครับผมนี่ รุ่นนี้
เว้าเรื่องกินหญ้านี่ข่อยรับประกันการกินหญ้า ควายตัวอื่นกินอิ่มแล้วนี่เอามายกไม้เพิ่นว่ากินบัดแอดแหลก
ครับผม
เรื่องกินนี่ข่อยรับประกันเลย
สายย่อสถานะก็คือท้องแล้วพี่น้อง
เอ้ย หลับตามุยมุย
เป็นตัวที่สองเนาะครับ
แม่ทองกาว
โอ้ แม่ทองกวาวนะครับ
แม่ทองกวาว
สายย่อนะครับเนาะ สายย่อ
เจ้าของเก่าเพิ่นตั้งให้ แม่ทองกาว
แม่ทองกวาว
เอา เบิ่งตาแต้มแน่เฮ้ย
เนี่ยครับผม
ตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ
เอ้ย เอาล่ะ
โอ้ย ตาโปโปซะแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่แหละ เบิ่งทรงเขาพี่น้อง เพิ่นตาโปโปครับผม เนี่ย หูแต่แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่หัวหมอทองเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ทองกวาว
เนี่ยเบิ่งอ่องคอครับบัดนี้
เอา ยก ยก
มันจะยกเพิ่นหลายพ่อเพิ่นสิเหีย <laughs> เพิ่นเตี้ยอยู่ <laughs> นี่แหละพี่น้องเบิ่งครับผมนี่
โอ้ย ข้อยก็เคยแต่ควายจับควายใหญ่ๆ เนาะ
อ่องคอนี่ชัดเจนมาก
ชัดเจน เบิ่งเล็บก็งามเนาะ
ครับผม โอ้ บักพร้าวเบิ่งพี่น้องนี่ เบิ่งคอขาพี่น้อง
คอขาเจ้ามาคือ
เนี่ย สั่น คอขามาสั่นเลยพี่น้อง เนี่ยครับผม เบิ่งคอขาสั่นเลยพี่น้อง เล็บดีนะครับเด้อ
ลูกเพิ่นนั่นตัวบักเถิกเนี่ยมันขายไปหลายบาทเด้ เออ เพิ่น ครับ คอตันๆ ซั่นน่ะ เห็นบ่
พ่อถอยขาหลังจักหน่อยนะครับ ถอยขาหลังเพิ่นจักหน่อย
สีดอกเหล้างามๆ พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเด้อ
เป็นควายสีดอกเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ สายย่อตัวนี้เนาะครับเนาะ
ถอย ทองกาว
ครับ นี่พี่น้องเบิ่งครับผม
เอาไม่ เอาเบิ่งท้าย เบิ่งท้าย
อุ้ย นี่แหละ เอาพุ่นพี่น้องเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นครับผม
เบิ่งท้าย
เนี่ย ท้ายดีเด้อครับเด้อ นี่ ท้ายดี หางดีครับผม
แม่น
เนี่ยเบิ่งครับผมพุ่น บู๊ย ยืนจัดท่าก็เป็นพี่น้อง
เอา บาดนี้ย่าง ย่าง ย่าง ทองกาว
สีดอกเหล้าเด้อครับ
ทองกาว ทองกาว
แม่ทองกวาวนะครับเนาะ
ทองกวาวเพื่อน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เอา
เอาวาสนา
เปิดไว้ 37 คะแนนนะ
37,000 บาทเด้อพี่น้อง
นั่น
เนี่ยเบิ่งครับผม รับประกันเลยพี่น้อง การกินยานี่บ่ต้องห่วงพี่น้องครับ
เฮ้ย ทองกาวข่อยสะยางเนาะ
เนี่ย
ขี่หลังก็ได้ดินี่
โอ้ ขี่ได้อยู่แม่นบ่พ่อ
แม่น แต่ว่าหลานเพิ่นน่ะว่าขี่ แต่ว่าผู้ใหญ่ก็เพิ่นมีท้องแล้วก็จะขี่เพิ่นเถาะ
ครับ เนี่ย
แต่ว่าเด็กเล็กเด็กน้อยน่ะขี่ได้อยู่
ครับ นี่ก็คือสิเข้า 4 เดือนเด้อพี่น้องชั่ว
เข้า 4 เดือน
8-9 เดือนพี่น้องว่ามันสิอ่างส่ำใดบ้างแล้วพี่น้อง ท้องเพิ่นนี่สิบ่ถืกขี้ดินพุ้นติพ่อ
ขวัญก็งาม
ครับ เนี่ย
เกี่ยวไปหากัน เกี่ยวโค้งไปจังซี่แหม
ครับ
ตัวนี้ก็โค้งไปจังซี่แหม ขวัญเล้าเข้าแตกนี่ก็งามนี่สองฝั่ง
โค้งมารับกันพอดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น ทองกวาวเปิดไว้
เนี่ย
37 คะแนน
37,000 บาท
ตัวแรกเป็นตัวเถิก
ครับ
อาจสิเป็นตัวแม่ หรือสิเป็นตัวเถิก เฮาก็ไปลุ้นเอา
ครับผม
เออ เอาจังซั่นล่ะ
ครับผม เนี่ยเฮามีคลิปตัวท้องเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ครับผม เบิ่งเลยพี่น้อง คอขาเพิ่นนี่เตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่สูงบ่ใหญ่มันแล้ว เพราะว่าลูกสองล่ะ เบิดใหญ่เบิดโดได้บืนขี้ <laughs> บืนทดก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ
เบิดเบือนแล้วเนาะพ่อนี่
เบิดเบือนเบิดเลยเซิงข้าวเหนียวไว้นี่ ผสมข้าวเหนียวได้ท้องเพิ่นนี่หลี
ครับผม เนี่ย 37,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เอาผู้ใดที่มองหาสายย่อเนาะครับเนาะ แม่น เอาไปเลี้ยงไว้นำฮั้วนำสวนเฮา
เออ
เอาไปกินหญ้านำเฮือนเฮา หญ้าหม่องใดมันฮก
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายครับ ควายเลี้ยงง่าย
เอาไปเล่นกับเด็กน้อยนี่ก็บ่ซาดบ่ซน
ครับ เนี่ย
ขี่หลังก็ได้ แต่ว่าน้ำหนักอย่า 10-20 โลก็ได้อยู่ เพิ่นก็ขี่ให้ข้อยเห็นอยู่นะว่าเจ้าของเก่า
อ่างแฮงครับ เบิ่งเลยครับ สายอ่างเลยนะครับ เป็นเตี้ย แต่ว่าเตี้ยสมบูรณ์นะพี่น้อง
โอ้ย เตี้ยสมบูรณ์เตี้ยสวยเด้อ
ครับ
เตี้ยนั่น
เตี้ยสมบูรณ์ บ่แม่นแบบเตี้ยแบบพิการเด้อพี่น้อง เตี้ยสมบูรณ์ครับ
เอา เอาซะละพี่น้อง มันฮ้อน
เบิ่งกับตัวต่อไปครับ
ครับ
เอาครับผม มาพบกับตัวที่สามเนาะครับ
ครับผม
ครับพ่อ ตัวที่สามนี่สถานะเพิ่นเป็นจั่งใดครับผม
เอา ควายแม่นี่เด้อ ความสูงเพิ่น 141 บวกลบ
141 บวกลบ
สถานะเพิ่นท้องกับเพชรตะวันเด้อ
สถานะของแม่เพิ่นตอนนี้คือเพิ่นเป็นแม่ท้องเด้อพี่น้อง
จักเดือนก็ละ 5 เดือนเนาะ
ท้องกับพ่อเพชรตะวันครับผม ได้ 5 เดือนนะครับ
แม่นแม่น ได้ 5 เดือน เพชรตะวันได้ 5 เดือนแล้ว ว่าตัวนี้เอกไอ้เพิ่นเจ้าของกับเก่าเพิ่นว่าเป็นลูกทองเอกนี่
โอ้ เป็นลูกสาวของพ่อทองเอก
อันนี้ไอ้ความเพิ่นเว้าให้ฟัง เฮาก็เบิ่งเอา
แต่ว่าเฮาเอกสารเฮาก็บ่มีดอกเนาะ
แม่น เป็นลูกที่สองเด้อ อยู่ในท้อง
ครับผม เป็นท้องที่สองเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตัวแม่เพิ่นนี่ เพิ่นเจ้าของเพิ่นว่าเป็นลูกของพ่อทองเอก
แม่น
เอ้า ทองเอกครับผมนี่
ของเบิ่งควายบาดนี่
นิรนีฟาร์มแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นแม่น โอ้ย ยาวนี่ก็ได้
ถ้าจำบ่ผิดครับ
ความยาวคือกันเลยครับตัวแม่เผือกไหม
โอ้ ได้ยาวพี่น้อง เอาพ่อจัดท่าไปจัง
ได้ยาวได้ขาว โอ้
จัดท่าเพิ่นจังหน่อยครับ
หมู่เจ้าถ้าเบิ่งท้ายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เอา เออ เอาอีกจักหน่อย
หมู่เจ้าถ้าเบิ่งท้ายเพิ่นฮ้อนแดดเดี๋ยวนี้
ตอนนี้คือตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนเที่ยง
ตอนนี้เฮาถ่ายกันตอนเที่ยงครับผม
อาจารย์
เนี่ย
ย่านมันตกอีก เมื่อวานนี่ก็สวดมาดิพี่น้อง
<laughs>
เออ บ่าย 3 บ่าย 4 บ่าย 5 โมงมาสวดนะ
ครับผม
ตกบ่เป็นน้ำเป็นตอน
ครับ นี่แหละพี่น้อง เอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อนครับ
เอาตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำ เอา
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้อง เบิ่งช่วงคอครับผม อ่องคอนี่สามอ่องเด้อพี่น้องเด้อ นี่สองอ่องผูกโบครับผมเนี่ย
เอา
โอ้ บักพร้าวใหญ่ครับ เนี่ยแหละ เบิ่งแข้งขา แข้งขาหิ่งใหญ่เลยพี่น้อง
ขาใหญ่
เนี่ย แข้งขาใหญ่เลยครับ นี่กำไลเก้าหน้าหลังชัดเจนครับผม นี่กีบเล็บกีบเท้าดีครับ
แม่น
เนี่ย กีบเล็บกีบเท้าดีพี่น้อง เบิ่งหน้าตา
อ๋อ เบิ่งหน้าตา เห็นนะ
เนี่ยพี่น้อง เขานี่โตค่อนซ้อนเปิดกว้างนะครับเด้อ หัวหมอทองครับ
งามงาม โอเค
เนี่ยเบิ่งเหลี่ยมโตครับผม
เอา
เนี่ย โอ้ย หลังนี่เต็มเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่ครับผม
เบิ่งท้ายเด้อ
ครับ เอาพ่อจุงย่าง
อ้อมเบิ่งท้าย ถ้าเบิ่งท้ายมาล่ะมา พุ่น เบิ่งท้าย เบิ่งหางเพิ่นว่าพี่น้อง
เบิ่งท้ายเบิ่งหางพี่น้อง พุ่น
ตรงไหน
เนี่ยพี่น้อง พุ่น <laughs> หางเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหางโลด
โอ้ย เปียกพี่น้อง นี่
ท้ายก็โอเคพุ่น
เบิ่งหางครับผม
โอ้ย หางพุ่น ท้ายเพิ่น ท้ายเพิ่นงามขนาดเลย ได้สมูท ได้สมูท
ที่ลำตัวยาวเนาะพ่อเนาะ
ได้สมูทก็คือสมส่วน โอ้ เนี่ยเพิ่นสิย่างเข้าฮ่มนี่นี่ เพิ่นฮ้อน
แล้วพี่น้องอยากเข้าฮ่ม เอาพ่อ เอาเพิ่นมาก่อน
มา มาก่อน เดี๋ยวอีหล่า เดี๋ยวพ่อพาเข้าฮ่มอยู่ดอก มา มาหล่า มา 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 เอาย่างให้
เพิ่นกันกลางแสงแดดเลยพี่น้อง บ่ได้ปรับสีปรับแสงเลยพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผม เอา นี่
เอา
ครับพ่อ เอาทวนอีกจักหน่อยนะพ่อ
เอาควายแม่นี่ความสูง 141 บวกลบเด้อ ส่ำกันกับแม่ดอนแม่เผือก
ครับผม
ท้องได้ 5 เดือนกับเพชรตะวันใบหลอดมีเด้อ
ครับ
ให้พี่น้องไปลุ้นสิเป็นตัวเถิกตัวแม่ แต่ตัวก่อนนี่ก็เป็นตัวเถิกคือกัน เพราะว่าข่อยมาคอกเดียวกันกับตัวนั่นแม่ ตัวเตี้ยนั่น
โอ้ มานำกันกับแม่ไอ้สายย่อเนาะ
สายย่อนะ
ครับ พ่อเอาจัดขาจักหน่อยนะพ่อ เออ ขาหน้าเพิ่น
ซื้อยกคอกเขาเจ้ามาสองตัว แต่ว่าก็ยังอยู่ดอกว่าบ่เป็นเบิด
<laughs>
เพิ่นปันให้ซ้ำนี่
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เป็นควายที่ลำยาวมากพี่น้อง ลำตัวยาว ลำตัวยาวหางหลายครับผม
ได้ เอาเปิดไว้ 59 คะแนนเด้อ
เนี่ยพี่น้อง 59,000 บาทนะครับเด้อ สำหรับแม่ท้องแม่นี่เนาะ
แม่น
เป็นท้องที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของไผก็พ่อ
ลูกสาวของทองเอก
ครับผม ของ
เพิ่นเว้าดินี่
ทองเอกเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เพิ่นบอกข่อย
เนี่ยพันธุกรรมสองชั้นพี่น้อง
เพิ่นเว้า เนี่ย เพิ่นว่า
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแข้งขาใหญ่แฮงเนาะพ่อเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ควายตัวนี้
ช่วงหน้าพี่น้องเบิ่งทางหน้าเพิ่นครับ เนี่ย โอ้ เนี่ย
เปิดไว้ 59 โห โห ลำโตยาว
ครับ เนี่ย
โอ้ เอาเบิ่งท้าย
ควายที่ลำตัวยาวมากพี่น้อง
เอา ที่เด็ดเพิ่นก็อยู่ท้าย
ใส่หญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่กำลังมอง
ท้ายเกิ่งกัน นี่ หาลังโตนี่หางยาวก็เป็นหยังท้ายบ่เก่ง แต่ว่าโตนี่ได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ
เอาพ่อถอยขาหลังจักหน่อยครับ
เดี๋ยวจักหน่อย จักหน่อย จักหน่อย
มื้อนี้เฮาก็มีอยู่สามตัวสามรายการเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่อีกหน่อยหนึงครับ ข้างนี้หน่อยหนึงครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เพิ่นก็เป็นควายบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ
จัดท่ากับบ่เป็นเนาะ บ่เป็นสายประกวดดอกพี่น้องเอ้ย
นี่ครับผม ท้ายใหญ่ๆครับผม หางหลายๆครับ เบิ่งพวกหางเพิ่นพี่น้อง
พุ่นหางเพิ่น ท้ายก็เก่ง ท้ายดีเบิดสองตัว โอ้ย
ครับผม
เอา นี่ ไปละไปบาดนี่ โอเคเนาะ เอาให้พี่น้องกันมากะจริงกลาง โทรศัพท์มา เอา
ขาหน้าหน่อยหนึงครับ
เอามาละ ตึ๊ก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  เออ
นี่แหละพี่น้อง เบิ่งเอาโลด ลำยาวบ่ยาวพี่น้องครับ
ได้ยาวได้ขาวได้สมูท ครับ เปิดไว้ 59 ให้พี่น้องต่อรอง
ครับ
เอา ละบาดนี้ก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณอีกคือเก่านั่นล่ะเด้อ
ครับผม
ไอ้หนุ่ม หนุ่มกุ้งเด้อ อยู่ไอ้สว่างอารมณ์
ครับ
สว่างอารมณ์อุทัยธานีล่ะ อีพ่อบุญศรี อำเภอเมืองนครพนมเนาะ
ครับ
คำมุนคูณ
ครับผม
เอาเงินแสนเข้าบ้าน เอาเงินล้านเข้าเฮือน หมู่เจ้าสู่ผู้สู่คน
ครับ
ขอบบุญขอบคุณ CF FC ที่โทรมา
ครับผม
พ่อใหญ่ไก่ช่วงนี้กู้มันแล้วเด้อพี่น้อง
<laughs> กู้มันหัวกะแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าจะได้หาควายไว้หมู่เจ้า
ครับผม นี่แหละก็มีมาให้พี่น้องได้เบิ่ง
ทั้งกู้มัน ทั้งกู้เจ้าของเอง ทั้งเหมา อันซุมนี่มันน้อยดอกนี่
ครับผม
เอา ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตาม
ครับ
ติดตามหมู่ข่อยในช่องใบบุญชาแนลเด้อ ในช่องยูทูบ
ครับผม
อยู่ในเพจกับใบบุญใบหยกฟาร์ม
ครับ
เอา ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
ครับผม เอา แต่สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ